ขอสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน รายการพระอรหันต์บ้านเฮาวันนี้ ขอเสนอประวัติ หลวงปู่สน คัมภีรธัมโม วัดป่าสันติการาม บ้านนาโศก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลวงปู่สน ท่านเกิดเมื่อวันจันทร์ขึ้น6 ค่ำ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2459 ปีมะโรง ที่บ้านโคกคอน ตำบลโคกคอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นบุตรของคุณพ่อคำ คุณแม่จูมบุญยัง เมื่ออายุ 14 ปี หลวงปู่ได้บวชเป็นสามเณร และเมื่ออายุครบ 20 ปี ท่านได้ อุปสมบทโดยพระเทพกวี จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ เบื้องต้นปฏิบัติกรรมฐานอยู่กับหลวงปู่อุ่น ธรรมทโร ซึ่งมีหลวงปู่ธีระ หลวงปู่ชามา และหลวงปู่ลือ ซึ่งเป็นพระกรรมฐาน ลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ต่อมาหลวงปู่สน ได้กราบถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่น เมื่อพ.ศ. 2491 ท่านจำพรรษาที่วัดสันติการาม บ้านนาโศก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ต่อมาท่านขึ้นไป จำพรรษาที่ถ้ำศรีคุณ บนเทือกเขาภูพานตามลำพัง ถึง 21 พรรษา ท่านมีปฏิปทามักน้อย ชอบสันโดษ ปฏิบัติมาก ชอบอยู่องค์เดียว ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ ถือเอาการปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นจากกิเลส เป็นที่ตั้ง มีสัจจะ มีขันติหรือความอดทน ในการทำความเพียร ในช่วงที่อยู่ถ้ำศรีคุณ ท่านฉัน ทุกระยะ7 วัน เป็นเวลา3 ปี บางครั้งฉันแต่น้ำมะพร้าว หรือบางครั้งฉันแต่น้ำเปล่า มีครั้งหนึ่ง ท่านงดฉัน3 เดือน กับ 12 วัน การปฏิบัติที่ถ้ำศรีคุณนี้ ท่านได้รับผลมาก ถึงขนาดหลวงปู่มั่น ซึ่งอยู่วัดป่าบ้านหนองผือพูดว่า คุณสน ภาวนาอยู่ภูพานคนเดียว ได้กำลังสมาธิมาก ท่านตั้งชื่อถ้ำศรีคุณว่าถ้ำดอยสวรรค์ เชตวัน พุทธันดรบวรวิหาร ที่พักวิเวกสำราญ ของพระคัมภีรยาน สนโทปกรณ์หรือหลวงปู่สนของเรา ผู้สืบคำสอนพระนิพพาน ผ่านมาดูโลกเล่น ท่านอยู่ที่นี่เนื่องจากไม่มีผู้คน ไปรบกวน แต่กับภพภูมิอื่นเช่นพวกเทพ ได้รับเมตตาธรรมจากท่าน เป็นจำนวนมาก หลวงปู่สน คัมภีรธัมโม ท่านมรณภาพเมื่อวันเสาร์ ขึ้น 13 ค่ำ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2526 อายุ 67 ปี ปัจจุบันสรีระท่าน ได้เก็บไว้ที่วัดสันติการาม บ้านนาโศก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เป็นอย่างไรบ้างครับ ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่สน ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อนาบุญและเป็นที่พึ่งทางธรรม ของชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม และจังหวัดใกล้เคียงเป็นที่ยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณครับ